ตอนเด็กๆพี่โตมายังไง
ตอนเด็กๆพี่โตมายังไง อุ้ยแค่นี้แค่นี้ วาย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 เดี๋ยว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 โอ้โห โอ้
สดชื่น
ย
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่มีชื่อว่า ตอนเด็กๆพี่โตมายังไง
ตอนเด็กๆพี่โตมายังไง
เป็นรายการที่จะพาทุกคนย้อนไปในตอนเด็กๆว่าตอนเด็กๆเล่นอะไรมาบ้างแล้วโตมายังไง
โดย อี พี แรกนะคะจะพาทุกคนไปเล่นรถกระดาษแต่อยากรู้ว่ามีใครเคยเล่นบ้างแล้วก็เล่นตอนอายุเท่าไหร่ประสบการณ์เป็นยังไงมาเล่ากันในคอมเมนต์กันด้วยนะคะทุกคน
สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นมาเดี๋ยวพี่จะพาไปเล่น
มีอะไรบ้าง
อุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือ
อ่า
กระดาษ เอ สี่
อ่า
นะ สีแล้วก็ไม้บรรทัดนี้เราไว้เอาไว้ฉีกกระดาษ
อืม
ดินสอไม่ได้ใช้
เอามาทำไม
ไม่ได้หรอแล้วก็ตุ๊กตาตัวหนึ่ง
โอ้ย เพื่อ
เผื่อเล่นคนเดียวจะได้มีเพื่อน
โตมายังไงนะโตมายังไงนะ
ตัวมาอย่างนี้แหละ
โตมา เธอเล่นอันนี้มาตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่
อันนี้เหรอเขาเล่นน่าจะตอนปสามปสี่ปสามปสามปสี่
เธอเล่นกันยังไงเธอแข่งกันยังไง
เป่าไงก็มีแบบมีสองคันใช่ไหม
ก็คือใครไปไกลกว่าคือชนะแค่นั้นน่ะเหรอ
ใช่ใครไปไกลกว่าคือชนะ
มีแบบว่า วางเดิมพงเดิมพันอะไรอย่างงี้ไหม
กินรถไง
กินรถ
ก็ใช่ก็สมมติคันแพ้ใช่ไหม
เออ
กินรถใครกินรถเคยดู The Fast ไหมดอมินิก โทเรโต้แพ้เสียรถ
<laughs>
นั่นแหละอันเดียวกันเลย แล้วเธอไม่เคยเล่นเลยเหรอ
ก็ไม่เคยนะเคยเห็นแต่พวกผู้ชายเขาเล่นแต่ก็แบบเออไม่ไม่ได้อะไรก็แบบเออก็เล่น
อ๋อเด็กในเมืองก็เล่นใช่ไหม
เล่นก็เล่น
อืม
เล่นแต่ว่าพวกผู้หญิงเขาก็ไม่ได้เล่นอะไรกันอย่างนี้ไงก็จะเล่นหมากเก็บแล้วก็อะไรนะโดดยางอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมวะ
เออ
ตอนเด็กๆพวกโดดยางหมากเก็บเขาก็เล่นนะทำไมผู้หญิง
<laughs>
เคยเล่นอันนี้ไหมอีโบอ่ะอีโบที่เอาไม้ไผ่มายิงปุ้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 ง
มันไม่ใช่อีโบ บ้านเขาเรียกว่าบ้องโผ
อะไร กับบ้านเขาเรียกอีโบ
อ่ะถามหน่อยใครเรียกว่าอะไรรู้จักไหมไอ้ที่มันเป็นไม้ไผ่ใช่ปะแล้วก็
อืม
เอากระดาษอะไปชุบน้ำแล้วก็มาแปะแปะแปะที่หัวแล้วก็ยัดยัดเข้าไปในรูแล้วก็ยิงเงี้ยโป๊ะอย่างเงี้ย อันนั้นบ้านเขาอะเรียกว่าบ้องโผ
แต่บ้าน บ้านเขาเรียก
ภาษาแบบเพชรบูรณ์นะ
บ้านเขาเรียกอีโบภาษาพิโลกไงเรียกอีโบ
เออ ใครเรียกภาษาอะไรกันบ้าง
แล้ว แล้วบ้านเขาไม่ใช้กระดาษด้วยนะเขามันมีลูกอีโบเลยมันจะเป็น ไม้ป่าชนิดหนึ่งอ่ะ
เป็นไม้เหรอ
มันไม่ใช่ไม้มันจะเป็นลูกอ่ะเหมือนลูกทงเทงอ่ะคล้ายๆลูกทงเทงอ่ะแต่มันจะแข็งแข็ง
เป็นลูกยางเหรอ
เป็นลูกยางไหมถ้าเปรียบเทียบกับเหมือนเหมือนมะเขือ
เอามะเขือพวงเหรอ
เออเหมือนมะเขือพวงอ่ะ
อ๋อเหรอ
มันจะเป็นอย่างนั้นเลยแต่มันจะแข็งแข็ง
อ๋อ
เสร็จยางของเธอ
อ่ะเสร็จแล้ว
มาชนกันหน่อย
อันนี้ของเขานะครับผม
มาเดี๋ยวเราไปแข่งกันดีกว่าไป
ไป
ผู้แข่งขันสาวสวยหมายเลขหนึ่ง ผู้ไม่เคยแพ้มาก่อนเพราะว่าไม่เคยเล่น
ถูก
วันนี้เขาจะมาเอาชัยด้วยรถที่มีชื่อว่า รถชื่ออะไรอ่ะ
อ่า หนูจะพาพี่บิน
หนูจะพาพี่บิน รถหรืออะไรวะเนี่ย เราจะไปดูกันว่าวันนี้เขาจะชนะหรือเขาจะเป็นผู้แพ้
มาพบกับผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสองผู้ชายคนนี้เขามีดีที่รถอย่างเดียว
เอา
<laughs> ผู้ผ่านประสบการณ์การแข่งขันมาอย่างโชคโชนเลยนะคะไม่ว่าจะสนามไหนๆเขาก็เคยผ่านมาแล้วขับผ่านเฉยๆ
เอา เหมือนจะดีแล้ว
<laughs> ไม่ว่าจะการแข่งขันไหนเขาก็เอาอยู่หมดอ่าแพ้มาแล้วหนึ่ง
ทำไมแพ้
ชนะมาแล้ว มันยังไม่มี
เอา
<laughs> รถของเธอมีชื่อว่า
ตุ่มน้อย
<laughs> และเขาจะมาเอาชัยชนะกับรถคู่ใจของเขาที่ชื่อว่า ตุ่มน้อย โดยกติกาของเรานะคะจะแข่งความไกลของรถนะคะว่าใครไปได้ไกลกว่าคนนั้นชนะ ใครแพ้จะต้องกินน้ำมะนาวหนึ่งซี่โดยเราจะแข่งขันทั้งหมดสามรอบชนะสองในสามคือนั่นแหละผู้ชนะที่แท้จริง อืมมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงใครจะแพ้ใครเชียร์ใครคอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคนไป
อืม เอานะ
เตรียมตัว
สาม
ไป โอ้ ทำไมมันไกลจังเงา ยังไม่ทันชนะเลย ทำตัวยิ่งใหญ่ไว้ก่อนแล้วนะ
ชนะไว้ก่อน
วางไว้ประมาณนี้เหรอ
แล้วแต่เลย
เอาเขาก็วาง
เฮ้ยไม่ได้ อยู่ประมาณนี้สิ จะขี้โกงก่อนแล้วว่าเราอะ
เอาก็เราบอกวางตรงไหนก็ได้แล้วแต่เลยก็ เตรียมตัว
วัน จูที่ไป
วู้
ไปแรงนะแต่มันตก
อุ้ยมันแรงมากเลยนะมันแรงมากเลย มันเกือบจะชนะแล้วเว้ย
ถือว่าแพ้ไปแล้วนะ
เกลียดอ่ะ
รอบที่สอง
รอบที่สองนะคะผม
ที่เราชนะอีกรอบนึงเราก็ชนะแล้วอ่ะจริง
รอบแรก รอบแรกน้องอะไรนะน้องน้องชื่อน้องอะไรนะ
ตุ่มน้อย
รอบแรกน้องตุ่มน้อยเป็นคนชนะไปนะคะทุกคน
น้องชื่ออะไรนะ
อันนี้พี่จะพาน้องบินน้องจะพาพี่บิน ไปราวสองไปดูกันว่าใครจะชนะ
วอร์มร่างกาย
เตรียมตัว ไป
นับยัง
นับแล้วไป
เหรอ
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สุดนะครับสุดนะครับผม
อ่ะต่อไปตาเขา
คือถ้าเธอวิ่งมาชนอันนี้ตั้งแต่แรกก็ถือว่าโอเคแล้วไง
ไม่แต่มันเบ้ไปทางนู้นไงมันตกมันเบ้ไปทางนู้น
มันอยู่ที่การบังคับมันอยู่ที่คนบังคับพวงมาลัยอะน้องๆ มันอยู่ที่คนบังคับพวงมาลัยอะน้องๆ
มึงก็ชนะกูแค่ในเกมแหละ มา มันต้องตั้งตรงๆก่อนนะ มันต้องตั้งตรงๆ
หนึ่งสองสามไป
อุ้ย
เอา มะนาวอะครับผม มะนาวอะครับผม อุ้ยแพ้นี่โอ้ยรอบนี้แบบอ้างไม่ได้แล้วอะเราอะ
เอาอีกรอบหนึ่งสิ
อ่า อ่ะอ่ะแข่งใหม่อีกรอบนึงคือ
มันต้องยุติธรรม
ถือว่าแบบ
มาให้เขาก่อน
อ่าเริ่มก่อนมั่งอ่ะ โอเคนะ รอบใหม่นะ
เออ น้ำจี้น้ำจี้ น้ำจี้ ไม่นะกูเป่าแล้วนะ
สามสี่ไป
อุ้ยทำไมรอบนี้มันได้อ่ะ แต่มันก็ไม่มีผลอะไรแล้วไง
เดี๋ยวให้ดูโดนชนตกเล็งกันเล็งกัน ครับชนตกเลยอะแบบชนตกเลยอะ
อืม อืม อืม
เอาย่าง
อ้าว Let's go ไป
อุ้ย
ว้าย ว้า
อุ้ย ลดความ
ย ว้ายรถคว่ำถือว่าตายเพตายตุยเลยตุยเลยตุย โอ้ยงั้นฉันก็โดนทำโทษแต่ตี
แข่งใหม่ไงเราแข่งใหม่
แข่งใหม่หรอ
ใช่เราเริ่มนับใหม่
ทำไมอ่ะ
แล้วแบบเมื่อกี้ถือว่าแบบเซิร์ฟเซิร์ฟไงเธอเพิ่งเคยเล่นครั้งแรก
จริงเหรอ
อืม <laughs> ช่วยไม่น่านับใหม่แล้วจริง สาม สี่ ไป
อุ้ยอุ้ยทำไมไปแค่นี้อ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ เขาก็ว่าเขาเป่าแรงแล้วนะ
เมื่อกี้แบบ เราน่าจะงัดเกินไปมันเลยแบบพลิกคว่ำ
โอ้ยเธอมีเทคนิคอ่ะเธอไม่บอกเขาว่ามันต้องงัดตูดอ่ะ
รอบนึง
ดูท่าดูท่า
เล็ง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 แล้วกัน
คิว Ready go อุ้ยแค่นี้แค่นี้ แค่นี้ ถือว่าเบาแล้ว ถือว่าเบาแล้ว แค่
เออไปแค่นี้โอ้
นี้ ดีนะที่เธอบอกว่ารอบแรกเป็นแค่รอบสอง รอบนี้กูชนะชัวร์ ท่าอย่างดีครับผม เป็นยังไงนะครับผม เตรียมตัวนะครับผม
สามสี่ ไป
อย่า เธอไม่ต้องช่วยเขา
ไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องเขาต้องการสมาธิ
อ่านสมาธิ
เธอจะให้เขาหลุดลมน้อยๆใช่ไหม เธอไม่โคตรชั่ว
การแข่งขันอยู่ที่สมาธิ โอ้โห
โอ้ โหชนะแน่ชนะแน่รอบนี้ชนะแน่ รอบนี้ชนะแน่กูจะเลือกมะนาวลูกใหญ่ๆ
ขี้โกง
Round two ready go วาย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 เดี๋ยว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 อยากจะให้กล้องจับมากเลยอ่ะกล้องจับกล้องจับ เฮ้ยดูดู
ไปแค่นี้
ใช่มันไปแค่นี้ทุกคนนี่ของเราอยู่ตรงนั้นของเธออยู่ตรงนี้วายวายไม่ได้แล้วนะคะน้องๆ น้องๆน้องๆแพ้แล้วอะคะ
นี่เขาแพ้สินะ
ใช่แต่จะให้เป่าอีกรอบนึงก็ได้นะว่าแข่งกันสามรอบอ่ะ อ่ะให้เป่าอีกรอบนึงอะ แต่ก็รอบสุดท้ายเลยก็แพ้แหละให้ให้ให้เป่าให้เป่า รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายรอบที่สาม Lady Go
เธอบอกว่ารถเธอจะบินใช่ไหมแต่เขารู้สึกว่ามีแต่รถเขาที่บินได้ <laughs> หมุนติ้วอะไรอย่างนั้นนะลูก
ว้ายหมุนติ้วเลยหมุนติ้วเลยคนขับเวียนหัวตายเลยอย่างเงี้ย นี่ เธอมาเธอจะมาเปลี่ยนทิศทางลมเขาไม่ได้ เอาไป เธอยังไงเขาก็ชนะอยู่แล้วเว้ย โอ้ยังไงก็ชนะอยู่ดีวายชามรวดเลย มาเดี๋ยวเขาจะไปเตรียมมะนาวมาให้นะคะ ถึงแม้เราจะเป็นผู้ชนะ เราก็สามารถมีน้ำใจไปเตรียมบทลงโทษให้เขาได้ เดี๋ยวเราไปเลือกลูกใหญ่ๆ <laughs> มาแล้วบทลงโทษของเรานะคะ ที่เราตกลงกันไว้ก็คือน้ำมะนาวครึ่งซี่ น้ำมะนาวครึ่งซี่
อืม
พร้อมยัง
ไหนเดี๋ยวทำไมต้องเอาไฟหลังมา
<laughs>
มันไว้ใจไม่ได้แล้วนะ
อันนี้ นี่แหละครับผม น้ำมะนาวครึ่งซีกนี่ครึ่งจริงๆนะเนี่ยดูดูไม่ได้โกงเลยไม่ได้โกงนี่ไม่ได้โกงเลยทุกคน ครึ่งซีกจริงๆอ๋อแต่แค่เราเลือกซีกใหญ่ <laughs> ซีกใหญ่เท่านั้นเองให้คุณ บีบเข้าปากของคุณเองได้เลยนะ อ่ะเตรียมตัวครับผม
ต้องบีบเหรอ
บีบเลยบีบเข้าปากเงยเงยหน้าขึ้นฟ้าแล้วบีบเข้าปากเลย
เออ
ยังไม่หมดมันต้องหมดซีกนะ เฮ้ยเข้าปากแล้วน่ะเฮ้ยเธอทำไม่เข้าปากเลยอะไหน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 ลองดูสิเดี๋ยวเขาจะหันข้าง
ดูน้ำเธอดูน้ำมันก่อน ดูดิ น้ำมันเยอะมากเลย
ใช่มันเป็นมะนาวน้ำเยอะเปลือกบางไง
อืม
แม่เลือกคัดสรรมาอย่างดี
โอ้ไม่เลือกคัดสรรด้วย
ใช่ ไหนลองหันข้างสิเดี๋ยวจะได้รู้ว่าเธอขี้โกงเขาหรือเปล่าอ่ะ โอ้โห เป็นยังไงคะ รสชาติ
อืม
บีบทีเดียวจบๆไปเลย <coughs> บีบทีเดียวจบๆเลย
อื้อหือ ไม่ไหวแล้วได้แค่นี้ไม่ไหวแล้ว เธอลองไหม เธอลองเธอต้องลอง
มันก็จะหมดแล้วเนี่ยเธอ
อืมเธอต้องลอง
อุ้ยมันตกมันกินไม่ได้แล้ว มันตกมันกินไม่ได้แล้วมันตกพื้นเมื่อกี้
ตกไม่เห็นไม่เห็นว่าตก
หน้ามันคว่ำเลยเนี่ยเห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็นว่าตก
ความโบ๊ะอย่างเงี้ย เอาไปล้างก่อน เอาไปล้างมาแล้ว
นะ
อ่ะลองกินนะ
ลอง
อือเอ้ย
จดชื่น
เอ้ย
จดชื่น
เอ้ยแต่มันอร่อยนะ
เอาแล้วแต่มันมันอร่อยนะมันไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดแต่มันก็ถือว่าเปรี้ยว
เออ แต่มันอร่อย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  พอแค่นี้แหละเพราะเราไม่ได้เป็นคนโดนลงโทษ มา ผู้ชนะมันหน้าตาอย่างนี้นะคะทุกคนผู้ที่ไม่เคยเล่นมาก่อนอ่าต้องอวยตัวเองนิดนึงผู้ไม่เคยเล่นมาก่อน
ขี้โกง
แต่มาการแข่งขันครั้งแรก อะไรนะพี่น้องน้องจะพาพี่วิน <laughs> พี่จะพาน้องเบนน้องจะพาพี่วินเลยเออเป็นผู้ชนะอ่า เราจะวางบนแท่นเลยนะคะ กิตติมิศักดิ์ของเรา
กิตติมศักดิ์
กิตติมศักดิ์ เกียรติมศักดิ์
กิตติมศักดิ์
กิตติมศักดิ์เกียรติหรือเปล่า
เกียรติมศักดิ์
เออช่างมันเถอะ
ก็ช่างมันเถอะ
ที่เราชนะวันนี้ ทำให้รู้ว่าต่อให้คุณมีประสบการณ์มากแค่ไหนไม่ว่าคุณจะลงสนามอะไรก็แล้วแต่คุณก็คือผู้เล่นใหม่เสมอนะคะผม จบด้วยคำคมที่ดี สำหรับเกมวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันรถแข่งกระดาษ อันนี้มุกก็เคยเพิ่งเคยเล่นเป็นครั้งแรก จริงๆเลยเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกจริงๆเลยแต่เบียร์ก็คือเล่นบ่อยมาแล้วเนาะ
เขาเล่นบ่อยแล้ว แล้วเป็นไงสนุกไหม
สนุก เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่เหมือนกันทุกคนเดี๋ยวรอบหน้าไม่รู้ว่าเบียร์จะพามาเล่นอะไรบ้างเพราะว่าส่วนมากอะมุกอะไม่เคยไม่ค่อยได้เล่นอะไรหรอก
อืม
แต่เบียร์น่าจะมีเกมแปลกๆที่พาเล่นอยากรู้ว่าใครมีเกมอะไรแบบไหนบ้างอะ
อืมอืมอืม
แต่ละถิ่นแต่ละที่เนาะมันจะไม่เหมือนกัน
ใช่ อันนี้ก็คือของเราก็คือจะเป็นของพิโลก
พิโลก
พิโลกก็เล่นแบบนี้
เออส่วนเพชรบูรณ์ก็จะเล่นอีกแบบนึงขนาดชื่อยังเรียกไม่เหมือนกันใครมีเกมแนะนำมาแนะนำได้นะเออ
อืม เออใช่ใช่
ใช่ คอมเมนต์มาบอกกันได้ส่วนใครที่เคยเล่นแล้วประสบการณ์เป็นยังไงอะเล่ากันได้นะทุกคน
อยากรู้ว่าเล่นตอนอายุเท่าไหร่ อย่างของเราอายุประมาณเท่าไหร่ว่าถมอะประถมประถมสี่ประถมห้าหกเจ็ดประมาณสิบถึงสิบขวบมันไม่ถึงเจ็ดแปดขวบ
เออ เออ สิบแปดขวบอืม
อืมตอนนี้เท่าไหร่แล้วยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบกว่าปีแล้วนะ
<laughs> แต่ก็ยังเล่นอยู่เออ
เออ ฮะเดี๋ยว
<laughs> แต่ก็ยังเล่นอยู่นี่ไง เธอก็ยังเล่นอยู่ เออ
อ่ะ
ไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมของเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กันด้วยนะคะสำหรับรายการใหม่เราขอฝากด้วยนะคะทุกคน รายการ
รายการอะไรวะ ตอนเด็กโตมายังไง
ตอนเด็กโตมายังไง เดี๋ยวเรามาพบกัน อี พี หน้านะคะ ส่วน อี พี หน้าจะเป็นเกมอะไร รอชมกันได้เลยทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ กริ๊ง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  ไป หวั่นไส้เหรอ เขาหวั่นไส้เธอมากเลยอะ
นี่ก็บอกจัดเลยวันนี้ได้ยินไหม
จัดอะไรล่ะ ไม่ได้มามอนอนานนะ คือมอนอมีวัสันด้วยอะน่าสนใจมากเลย น่าสนใจจริงๆ น่าสนใจมาก ว้าว